ไปเนี่ย
เอาแล้วเว้ยสามคะแนนสี่คะแนนแล้วเนี่ย โอเคแล้ว
ตัวไม่ค่อยใหญ่
ครับ
อ่า ส่วนนี้กำลังไว
ก็ ก็หมดหมดหมดอันนี้ก็โอเคแล้วมั้งหลวงบอก
ปล่อยปล่อยปล่อย
หมดเหยื่อเนี่ยชุดเนี่ย หมดเหยื่อชุดเนี่ยเนาะ
หมดเหยื่อชุดนี้พอแล้ว
อ่า
เนี่ยแล้วที่ผสมไปเนี่ย
ครับ
ที่ผสมไปเนี่ยหมดก็พอแล้ว
ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ตก ตกได้เยอะปล่อยว่า
อืม
นี่มาทอดกินตัวตัวนี้
โอเคเลยนะเนี่ย
ช่างผมยังลงน้ำเลย
<laughs> ของลุงเสิร์ชเงียบเลย
เงียบ
ติดสวายตัวแรก เงียบกริบเลยที่นี่
ได้อันดับแรกครับ
เออ
หมดเหยื่อเนี่ยพอแล้วอีกปันเดียว
อ่าหมดเหยื่อนี่ก็พอ
ไปท้ายแล้ว
ได้สี่ตัว ได้สี่ตัวก็แซบก็นัวได้ <laughs>
ไม่มีได้อีก มันไม่เคยตกกลับมา
ครับตอนนี้ก็ พนักงานทีมงานเก็บอุปกรณ์แล้วครับตอนนี้ พอได้สี่ตัวสี่ตัวเนาะ
สี่ตัว
สี่ตัวก็เดี๋ยวพาแซบพานัวกัน
อันนี้พานัว
ครับ
เรื่องนี้ทิ้งไว้นั่นแหละพานัว
เดี๋ยว ยังไงค่อยมาลุ้นกันใหม่ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม กับลุงแสวงพาแซบพานัวครับ สวัสดีครับ